ลไม้ภาคใต้กับผลไม้บ้านเฮาก็มีคือกันนั่นแหละค่ะบ่ว่าอีสานเหนือใต้ก็มีหมดค่ะตำลึงทองนะ อืมคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เลยจ้าสวัสดีจ้า ตำลึงทอง แล้วก็ ยอดเราก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะเพื่อนๆค่ะยอดตำลึงทองเนาะเนี่ยยอดตำลึงทองผลแก่หรือผลสุกมันเนี่ย เราน้องนี่ค่ะมาแย่งกันกินสองคนกับน้องค่ะ ก็ผลไม้ของเราชอบเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เลยจ้าสวัสดีจ้า ตำลึงทองก็เอามากินเป็นผลไม้ เนี่ย กระแสบอยู่เด้ โอ้ยบ่ท่านนกพี่น้องจ้า บ่ท่านนกนกกินก่อนจ้านี่ค่ะตำลึงทอง อร่อยมากเลยจ้า อร่อยมากินน้ำกันเด้อผู้ใดหูจักผลไม้ภาคใต้บ่เนี่ย น้องนี่ค่ะมาแย่งกันกินสองคนกับน้องค่ะ ก็ผลไม้ของเราชอบเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ยอดเราก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะเพื่อนๆค่ะยอดตำลึงทองเนาะเนี่ยยอดตำลึงทองผลแก่หรือผลสุกมันเนี่ย เราก็เอามากินเป็นผลไม้เนี่ยกระแสบอยู่เด้ โอ้ยบ่ท่านนกพี่น้องจ๋า บ่ท่านนกนกกินก่อนจ้า หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวเขาเรียกตำลึงทอง ก็เอามากินเป็นผลไม้ เนี่ยกระแสบอยู่เด้ โอ้ยบ่ท่านนกพี่น้องจ๋า บ่ท่านนกนกกินก่อนจ้าอืม
ลูกเล็กเลย
อืม ก็อร่อยนะคะก็อร่อยมีเยอะอยู่ค่ะมีเยอะ มาแย่งกันกินสองคนกับน้องนี่ค่ะมาแย่งกันกินสองคนกับน้องค่ะ ก็ผลไม้ของเราชอบเนาะค่ะเนาะไปได้ยายหนึ่งมาพ่อยายหนึ่งก็ยังกินอีกพี่น้อง ทางบ้านชุ่มเจ้าเรียกว่าอะไรจ๊ะแต่ทางบ้านยายหนึ่งเรียกรกช้างค่ะภาษาไปได้ยายหนึ่งมาพ่อยายหนึ่งก็ยังกินอีกพี่น้อง ทางบ้านชุ่มเจ้าเรียกว่าอะไรจ๊ะแต่ทางบ้านยายหนึ่งเรียกรกช้างค่ะภาษา หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวเขาเรียกตำลึงทอง หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวเขาเรียกตำลึงทอง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เลยจ้าสวัสดีจ้า ตำลึงทองอืม
ลูกเล็กเลย
อืม ก็อร่อยนะคะก็อร่อยมีเยอะอยู่ค่ะมีเยอะ มาแย่งกันกินสองคนกันไปได้ยายหนึ่งมาพ่อยายหนึ่งก็ยังกินอีกพี่น้อง ทางบ้านชุ่มเจ้าเรียกว่าอะไรจ๊ะแต่ทางบ้านยายหนึ่งเรียกรกช้างค่ะภาษาอืม
ลูกเล็กเลย
อืม ก็อร่อยนะคะก็อร่อยมีเยอะอยู่ค่ะมีเยอะ มาแย่งกันกินสองคนกันใต้เขาเรียกโรคช้าง ภาษาอีสานของข่อยกะสิเอิ่นผักตำมิ้นทอง หรือว่าตำรึงทอง ของมักจากของมัก อืม กินกินค่ะ อืม ยอดก็จะเอาไปลวกต้มจุ่ม ภาษาใต้เพื่อนว่า เอาไปลวกต้มจุ่ม เอาไปลวกจุ่มนี่ค่ะใต้เขาเรียกโรคช้าง ภาษาอีสานของข่อยกะสิเอิ่นผักตำมิ้นทอง หรือว่าตำรึงทอง ของมักจากของมัก อืม น้องนี่ค่ะ มาแย่งกันกินสองคนกับน้องค่ะ ก็ผลไม้ของเราชอบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยอดเราก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะเพื่อนๆค่ะ ยอดตำลึงทองเนาะ เนี่ยยอดตำลึงทองผลแก่หรือผลสุกมันเนี่ย แล้วผลไม้ภาคใต้กับผลไม้บ้านเฮาก็มีคือกันนั่นแหละค่ะบ่ว่าอีสานเหนือใต้ก็มีหมดค่ะตำลึงทองนะ อืม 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 ก็อร่อยนะคะ ก็อร่อยมีเยอะอยู่ค่ะ มีเยอะ มาแย่งกันกินสองคนกัน แล้วก็ยอดเราก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ เพื่อนๆค่ะ ยอดตำลึงทองเนาะ เนี่ยยอดตำลึงทองผลแก่หรือผลสุกมันเนี่ย แล้วกินกินค่ะ อืม ยอดก็จะเอาไปลวกต้มจุ่ม ภาษาใต้เพื่อนว่า เอาไปลวกต้มจุ่ม เอาไปลวกจุ่มนี่ค่ะไปได้ยายหนึ่งมาพ่อยายหนึ่งก็ยังกินอีกพี่น้อง ทางบ้านชุ่มเจ้าเรียกว่าอะไรจ๊ะ แต่ทางบ้านยายหนึ่งเรียกรกช้างค่ะ ภาษาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เลยจ้า สวัสดีจ้าตำลึงทอง กินกินค่ะ อืม ยอดก็จะเอาไปลวกต้มจุ่ม ภาษาใต้เพื่อนว่า เอาไปลวกต้มจุ่ม เอาไปลวกจุ่มนี่ค่ะไปได้ยายหนึ่งมาพ่อยายหนึ่งก็ยังกินอีกพี่น้อง ทางบ้านชุ่มเจ้าเรียกว่าอะไรจ๊ะ แต่ทางบ้านยายหนึ่งเรียกรกช้างค่ะ ภาษา อืม อืม ก็อร่อยนะคะ ก็อร่อยมีเยอะอยู่ค่ะ มีเยอะ มาแย่งกันกินสองคนกัน กินกินค่ะ อืม ยอดก็จะเอาไปลวกต้มจุ่ม ภาษาใต้เพื่อนว่า เอาไปลวกต้มจุ่ม เอาไปลวกจุ่มนี่ค่ะ ใต้เขาเรียกโรคช้าง ภาษาอีสานของข่อยกะสิเอิ่นผักตำมิ้นทอง หรือว่าตำรึงทอง ของมักจากของมัก อืมน้องจ้า สวัสดีจ้ายายหนึ่งมาเจอผลไม้ตะกี้ตะกอนจ้าเคยกินอยู่บ่จ้า
ตำลึงทอง
อันนี้ผลไม้ยายหนึ่งแต่เป็นเด็กน้อย หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวเขาเรียกตำลึงทอง ผลไม้ภาคใต้กับผลไม้บ้านเฮาก็มีคือกันนั่นแหละค่ะบ่ว่าอีสานเหนือใต้ก็มีหมดค่ะตำลึงทองนะ อืม น้องจ้า สวัสดีจ้ายายหนึ่งมาเจอผลไม้ตะกี้ตะกอนจ้าเคยกินอยู่บ่จ้า อันนี้ผลไม้ยายหนึ่งแต่เป็นเด็กน้อย แล้วก็ ยอดเราก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะเพื่อนๆค่ะ ยอดตำลึงทองเนาะเนี่ยยอดตำลึงทองผลแก่หรือผลสุกมันเนี่ย เราก็เอามากินเป็นผลไม้ เนี่ย กระแสบอยู่เด้ โอ้ยบ่ท่านนกพี่น้องจ้า บ่ท่านนกนกกินก่อนจ้ากินกินค่ะ อืม ยอดก็จะเอาไปลวกต้มจุ่ม ภาษาใต้เพื่อนว่า เอาไปลวกต้มจุ่มเอาไปลวกจุ่มนี่ค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เลยจ้าสวัสดีจ้า ตำลึงทอง นี่ยอด มีวิตามินหลายอย่างเนาะค่ะเนาะมีวิตามินหลายอย่าง ผลมันเราก็กินเป็นผลไม้สดได้ นี่ค่ะตำลึงทอง อร่อยมากเลยจ้า อร่อยมากกินน้ำกันเด้อผู้ใดหูจักผลไม้ภาคใต้บ่เนี่ย หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวเขาเรียกตำลึงทอง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เลยจ้าสวัสดีจ้า ตำลึงทองคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เลยจ้าสวัสดีจ้า ตำลึงทองได้ยายหนึ่งมาพ่อยายหนึ่งก็ยังกินอีกพี่น้อง ทางบ้านชุ่มเจ้าเรียกว่าอะไรจ้าแต่ทางบ้านยายหนึ่งเรียกรกช้างค่ะภาษากินกินค่ะ อืม ยอดก็จะเอาไปลวกต้มจุ่มภาษาใต้เพื่อนว่า เอาไปลวกต้มจุ่มเอาไปลวกจุ่มนี่ค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เลยจ้าสวัสดีจ้า ตำลึงทองใต้เขาเรียกรกช้างภาษาอีสานของข่อยกะสิเอิ่นพักตำมิ้นทองหรือว่าตำรึงทอง ของมักจากของมัก อืมคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เลยจ้าสวัสดีจ้า ตำลึงทองนี่ค่ะตำลึงทอง อร่อยมากเลยจ้า อร่อยมากกินน้ำกันเด้อผู้ใดหูจักผลไม้ภาคใต้บ่เนี่ย อืม อืม ก็อร่อยนะคะก็อร่อยมีเยอะอยู่ค่ะมีเยอะ มาแย่งกันกินสองคนกับน้องนี่ค่ะมาแย่งกันกินสองคนกับน้องค่ะ ก็ผลไม้ของเราชอบเนาะค่ะเนาะก็เอามากินเป็นผลไม้ เนี่ย กระแสบอยู่เด้ โอ้ยบ่ท่านนกพี่น้องจ๋า บ่ท่านนกนกกินก่อนจ้าน้องนี่ค่ะมาแย่งกันกินสองคนกับน้องค่ะ ก็ผลไม้ของเราชอบเนาะค่ะเนาะน้องนี่ค่ะมาแย่งกันกินสองคนกับน้องค่ะ ก็ผลไม้ของเราชอบเนาะค่ะเนาะน้องนี่ค่ะมาแย่งกันกินสองคนกับน้องค่ะ ก็ผลไม้ของเราชอบเนาะค่ะเนาะ หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวเขาเรียกตำลึงทอง นี่ยอด มีวิตามินหลายอย่างเนาะค่ะเนาะมีวิตามินหลายอย่าง ผลมันเราก็กินเป็นผลไม้สดได้ แล้วก็ยอดเราก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะเพื่อนๆค่ะยอดตำลึงทองเนาะเนี่ยยอดตำลึงทองผลแก่หรือผลสุกมันเนี่ย เราไปได้ยายหนึ่งมาพ่อยายหนึ่งก็ยังกินอีกพี่น้อง ทางบ้านชุ่มเจ้าเรียกว่าอะไรจ๊ะแต่ทางบ้านยายหนึ่งเรียกรกช้างค่ะภาษาผลไม้ภาคใต้กับผลไม้บ้านเฮาก็มีคือกันนั่นแหละค่ะบ่ว่าอีสานเหนือใต้ก็มีหมดค่ะตำลึงทองนะ อืมไปได้ยายหนึ่งมาพ่อยายหนึ่งก็ยังกินอีกพี่น้อง ทางบ้านชุ่มเจ้าเรียกว่าอะไรจ๊ะแต่ทางบ้านยายหนึ่งเรียกรกช้างค่ะภาษา อืม ก็อร่อยนะคะก็อร่อยมีเยอะอยู่ค่ะมีเยอะ มาแย่งกันกินสองคนกันก็เอามากินเป็นผลไม้เนี่ย กระแสบอยู่เด้ โอ้ยบ่ท่านนกพี่น้องจ๋า บ่ท่านนกนกกินก่อนจ้า แล้วก็ยอดเราก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะเพื่อนๆค่ะยอดตำลึงทองเนาะเนี่ยยอดตำลึงทองผลแก่หรือผลสุกมันเนี่ย เราน้องนี่ค่ะมาแย่งกันกินสองคนกับน้องค่ะ